วิธีทำ quest วาเลนไทน์ part ที่2 candy หรรษาทำง่ายๆทำตามนี้ สวัสดีครับผมเอ็มคุง StopsGame อยู่ประใจไว้ที่เกม หาข้อมูล RO แบบด่วนจีเข้าเลย stopgame.org กดปุ่มแชร์เลือก เพิ่มไปยังหน้าจอ home จิ้มเข้าไปที่แอป Kafra Search แตะช่องค้นหาพิมพ์ข้อความกดส่ง รอแอดมินตอบกลับ คลิกเข้าดูได้เลยค้นคลิปง่าย หาข้อมูลไวต้องที่ Kafra Search เท่านั้น เมื่อกี้เราจบไปแล้วกับคลิปแรก ซึ่งคลิปแรกเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับคลิปที่ 2 นิดหน่อย เมื่อเราทำ quest ในแต่ละวัน 1 ครั้งทุกตัวละครรีตอน D4 นะครับต้องมีเลเวล 60 ขึ้นไปเนาะ พอเราทำแล้วนะครับ เราจะได้ candy มา 1 ชิ้นต่อ 1 quest 1 ตัวละคร แสดงว่าเพื่อนๆวันหนึ่งทำได้ทั้งหมด 22 ตัวละครถูกไหมก็ได้ทั้งหมด 22 ชิ้น candy ตัวเนี้ยเราสามารถไปแลกของรางวัลได้ โอ้โห มีเวลาทั้งหมด 14-15 วัน จริงๆอ่ะเราสามารถทำแบบฟรีได้นะ แต่ผมจะขอข้ามเป็นแบบไม่ฟรีก่อนแล้วกันเนาะ เพื่อนๆสามารถจะเอา Silver Wine นะละกรอ่ะ2ชิ้นไปสุ่มแลกของได้ครับ เวลาการสุ่ม 1 ครั้งเนี่ยมันจะมีโอกาสสุ่ม 3 แบบครับ ก็คือว่า
เติมเกม Lineage 2 Mobile ในราคาถูกที่สุดได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว เติมได้ทั้งเว็บไซต์และ Line และยังมีบริการเติมเกม MMORPG เกมอื่น ๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คแถมเพิ่ม แถม point สะสมลดสูงสุด 25%เติมเกมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมบน Line มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
มีโอกาสได้ 88 ชิ้น 8 ชิ้น แล้วก็ 1 ชิ้น เจ้าตัว candy เมื่อกี้แหละ ซึ่ง candy ตัวนี้สามารถใส่คาฟ้าได้ครับ สามารถรวบรวมได้เนาะ เพื่อนๆจะต้องเอาตัวละครเลเวล70 ขึ้นไปมาด้วยเนาะ เราไม่สามารถเอาเก็บไว้ในตัวละครเราเกิน 20,000 ชิ้น ก่อนที่เราจะแลกนะครับ เดี๋ยวจะไปดูก่อนว่าเราได้ของอะไรบ้าง อธิบายเพิ่มเติมเนาะ ก็จากพอเนล่าเดี๋ยวพาไปดูนะ พอเนล่าเนี่ยมันจะมี 2 อันครับ ก็จะมีด้านขวาเนี่ยเป็น candy shop ก็คือเอาเจ้าตัว candy อ่ะที่เราทำกิจกรรมทุกวันเอามาได้ตรงนี้ได้ ส่วนด้านซ้ายจะเป็นเจ้าตัวตู้สล็อตเนี่ยคือตู้สำหรับสุ่ม ใครที่อยากจะเสียตังค์ซื้อเจ้าตู้ candy อะนะ ถามว่าแล้วของรางวัลได้อะไรนะครับ ให้เรามาดูตรงนี้ การแลก item มันจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ชุด อันนี้ชุดที่1นะครับ ก็คือจะเป็น costume วาเลนไทน์ครับ ใช้ 888 ชิ้น ก็เป็น costume อ่ะเนาะ costume ก็มักจะแพงเสมอ <laughs> ต่อไปนะครับเป็น Crimson Rose เป็นปืน Crimson ณวันนี้วินาทีนี้คือเป็นปืนที่แรงที่สุดและดีที่สุดอาชีพ Rebellion แล้วนะครับ แล้วก็อันต่อไปก็จะเป็น costume Rose นะฮะอันนี้ใช้ 100 อันแต่มันจะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็น Pink Glow Effect เราไปดูคร่าวๆโดยที่ไม่ต้องกินข้าวครับ นี่คือเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่จะได้ เราต้องเอาไปตีบวกเพิ่มนะครับ นี่คือ Crimson Rose ครับ เป็นตัวที่ดีที่สุดตอนนี้สำหรับ Rebellion ต่อไปนะครับก็จะเป็น costume ที่เขาบอกเมื่อกี้นะฮะ แล้วก็เป็น costume อีกอันหนึ่งที่มีเอฟเฟกต์ด้วยครับ แต่ว่าเอฟเฟกต์พวกนี้จะหมดวันที่ 25 กุมภาพันธ์นะ ก็คืออยู่แค่ 2 อาทิตย์ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ตัวนี้ครับที่เป็นสี ชมพูชมพูรอบตัวอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นหัวใจมั้งใช่ไหมยังมีอีก 2 ไอเทมชนิดเป็นกลุ่มนะ กลุ่มที่ 2 ครับ มันจะมีตามนี้เลยครับ Blacksmith Basin แล้วก็ใบการันตีตีบวกอีโรเทพโอริเทพจำนวนการแลกครับก็ด้านหลังนี้เลยเพื่อนๆลองดูต่อไปครับเป็นเจ้าตัวไวรัสสกอร์แล้วก็เป็นพวกการต่างๆ ก็ใช้พวกนี้แลกไอเทมพวกนี้นะครับเนี่ยไอพวกปั๊มแล้วก็พวก flower พวก Valentine candy เมื่อกี้จะถูกลบหลังวันที่ 15 นะ หลังปิดปรับปรุงเซิร์ฟแล้วก็ต้องทำ quest ให้ครบทีนี้คำถามคือว่าแล้วแลกอะไรดีใช่ไหมผมมองแบบนี้นะ ถ้าใครเล่น Rebellion แลกปืน Crimson Rose มาอันหนึ่ง แล้วก็อีกอันหนึ่งหรือถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นอาชีพอื่น ตัวที่น่าสนใจก็ไม่ว่าจะเป็น Blacksmith Basin นะหรือเจ้าตัวการันตี armor บวก7นะครับก็ถือว่าดีอยู่นะ แต่พวกนี้มันน่าจะเป็นติดตัวละคร not for sale หมดนะครับก็ต้องระวังหรือเล่น ID ที่ 2 มารับก็ได้เนาะก็เหนื่อยหน่อยครับแต่ว่าสายงบน้อยสายฟรีถือว่าคุ้มค่าครับการันตีบวก7อ่ะถือว่าคุ้มเลย วันหนึ่งก็ได้22 ชิ้นอยู่แล้วอ่ะกลับมาครับถ้าสมมติใครจะเอาเจ้าตัว Crimson Rose มาดูราคาของที่ต้องจ่ายนะ ใช้ทั้งหมด 200 ชิ้น 200 ชิ้นใช่ไหมครับผมคำนวณคร่าวๆโดยที่ไม่ต้องกินข้าวแล้วกันเนาะผมก็อยากได้เหมือนกันครับใช้เงินนิดหน่อยก็ได้หรือจะประหยัดเงินก็ทำเอง ตอนนี้มันใช้ทั้งหมด 200 ชิ้นถูกปะ แสดงว่าวันหนึ่งเราได้วันละ 22 ชิ้น เพราะว่าทำทั้ง ID 22 ตัว หาร 22 ก็จะเป็นจำนวนวันถูกไหมเพราะวันหนึ่งได้ 22 คูณหารเข้าไปปุ๊บ 9 วัน 10 วันครับ ถ้าเพื่อนๆปั้น 22 ตัวละครทุกวัน เพื่อนๆใช้เวลา 10 วัน เพื่อที่จะได้เจ้าตัว Crimson Rose แบบฟรี ย้ำว่าฟรีนะ ส่วนเหลืออีกประมาณ 3-4 วันเพื่อนๆจะทำอะไรก็ มารับตัวนี้ครับ มารับ armor ได้ถูกไหมรับ armor บวก7ได้พอดีเลย อันนี้ก็คือเป็นวิธีการนะ ใครที่สนใจลองดู แล้ว armor เอาไว้ใช้แล้วก็ weapon ไปซื้อเอาก็ได้ หรือใครจะแลก weapon ก็ได้ อันนี้แล้วแต่เพื่อนนะ แค่คำนวณคร่าวๆโดยที่ไม่ต้องกินข้าวให้ฟังเฉยๆนะ สามารถทำได้แบบฟรีนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากฟรีเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ ให้เราเพื่อนๆเข้ามาที่พอเนล่าตรงนี้นะครับ เห็นไหมตรงนี้ที่ผมอยู่นะครับ จากตรงกลางตรงกลางๆนิดนึงฮะ เยื้องมาหน่อยเดินมาด้านซ้ายล็อกกำแพงมาครับ นี่ เดินเข้ามาฟืบนี่จะมีตู้ซูมนะครับซูมนะครับ ตรงนี้ ผมจะมี NPC อยู่ 2 ตัวครับ ก็คือด้านซ้ายจะเป็นสุ่มสล็อต ส่วนด้านขวาจะเป็นแลก cash shop ที่อธิบายไปเมื่อกี้ ผมจะสุ่มให้ดูก่อน ใช้มะละกอ 2 ชิ้นนะครับ ตอนนี้ผมมีมะละกออยู่แล้วนะ 2 ชิ้น จะสุ่มให้ดู มีโอกาสออก 1 8 แล้วก็ 88 ชิ้น เรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับผม เลือกข้อที่ 2 ครับ เริ่มหมุนด้วย Silver Y 2 EA ทุกคนพร้อมไปแล้วนะครับ 1 2 3 ฮึบ เอาวะ เอาวะพร้อม ฮึบ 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 88 88 88 88 88ได้ 1 ชิ้นฮะ <laughs> ผมตอนใน stream ผมก็ได้ 1 ชิ้นนะ4-5 รอบแล้ว โอเคไม่เป็นไรครับ แล้วก็กด cancel ไป ทีนี้วิธีการแรกครับ ให้เรามาคลิกด้านขวาจะมี NPC อยู่ตัวหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ยเขาบังผมอยู่เนี่ยNPC Candy Shop นะที่มีป้ายขึ้นบนหัวนะ คลิกเข้าไปเลยครับ กด next ไป นี่มันจะมีทั้งหมด3เซตเมื่อกี้ที่บอกไป กดเซตที่ 1 ครับเนี่ยผมว่าคนสนใจเซตที่1 Crimson Rose แล้วก็มีอะไรอีกครับ costume แต่ costume แพงไปเนาะแล้วก็มี costume ที่เป็นหมวกก็มี เอฟเฟกถือว่าดีเลยนะครับ แต่ว่าความสามารถจะหายไปหลังหมดกิจกรรมนะแล้วลอง cancel ไปครับ กดคลิกใหม่นะที่เจ้าตัว Candy Shop ไปที่ไอเทมชุดที่ 2 นี่เห็นไหมครับมี Blacksmith Basin แล้วก็มีการันตี Armor ด้วยนะเห็นไหม อันนี้ก็น่าสนใจนะน่าสนใจครับแล้วก็คลิกใหม่ครั้งหนึ่งนะแล้วก็เลือกชุดที่3นะจะเป็นเจ้าตัวแบบอันนี้ของจุกจิกครับพอใช้อันนี้แล้วแต่คนนะเพื่อนๆลองเลือกกันดูนะครับว่าอยากจะทำอะไรยังไงอยากจะสุ่มไหมมีงบไหมครับวิธีการสรุปให้ฟังครับ เพื่อนๆอยากได้ Crimson Rose หรือว่าของในนั้นแบบง่ายสุดฟรี 100% คือ22ตัวละครทำทุกวันใบบวก7 1ใบแล้วก็ได้ Crimson Rose 1ชิ้นจริงๆก็ถ้าแลกเป็นบวก7ก็พร้อมใช้เลยบวก7ได้เลยถูกไหมฮะโคตรแจ่ม อย่าลืมนะครับของมันใส่คาฟ้าได้ครับแต่ว่าไม่สามารถเดวได้เจ้าตัว candy ก็ทำอย่างนั้นไม่ได้อันที่2แบบสรุป สำหรับคนที่รู้สึกว่าอาจจะทันไม่ทันหรือมาดูคลิปนี้ช้าไปยังไม่ช้าถ้ายังไม่หมดกิจเพื่อนๆสามารถจะผนวกกันได้ครับผสมกันก็คือ1ทำ quest ก่อนเท่าที่ทำได้ถ้ามันเหนื่อยไม่ไหวแล้วมันขาดเหลืออะไรให้เราเอามะละกอมาสุ่มเอาจากที่พูดไปเมื่อกี้ถูกไหมครับถ้าดวงดีก็แป๊บเดียวครับเราก็จะได้200ชิ้น ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเขาแล้วกัน <laughs> ผมโชคร้ายมากนะ5รอบป่ะ 4-5 รอบอ่ะได้1ชิ้นได้8มารอบเดียวเนาะ โอเคถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่น้อยก็น้อยมากฝากเพื่อนกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนขอทุกคนโชคดีครับไป
สวัสดีพี่ๆทุกคน ฝากกดติดตามคุณเอ็มช่องเล็กแต่อย่างอื่นใหญ่กันด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ